โอ้ นี่ครับ กบใหญ่ครับ ใหญ่ครับตัวนี้ นี่ครับ โอ้มีครับมี ตัวนึงครับ นี่ครับ สวัสดีครับ มาใส่รอบกบ เหมือนเดิมครับวันนี้ ใส่หมายเดิมหมายที่เก่าครับไม่รู้ว่าจะ มีตัวเหลือไหมครับลองใส่ดูครับว่า จะหมานเหมือนวันที่แล้วไหม เดี๋ยวไปติดตามรับชมครับวันนี้ลูก เหยื่อจำกัดครับไม่ได้ไปหามาครับ โอเคครับเดี๋ยวไป ชมกันครับ ครับ กำลังไล่ใส่ครับ ไปดูหลังแรกกันครับ ครับหลังนี้ใส่ไว้นี่ครับ นี่ครับไม้ครับ ใส่ไว้หลังแรก โอเคครับไป นี่ครับอันนี้ใส่ไว้ตรงนี้ครับ ใกล้ๆกัน ใส่ใกล้ๆกันครับ นี่ครับ ใส่ไว้ครับ โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับ หามายามแงบกบครับ หลังเมื่อวานนี้ใส่ไว้ครับ หมายเก่าครับแต่ก็ขยับขึ้นไปสักหน่อยครับ หมายเก่าอยู่แถวแถวนี้ครับใส่สัก5-6หลังครับ แล้วผมก็ใส่เข้าไปข้างในนู่น หมายน้ำท่วมนาน้ำท่วมครับ เดี๋ยวไปชมกันครับว่าวันนี้จะมีผลงานไหมครับ ครับไปกันครับ เดี๋ยวหลังนี้ครับ ดูครับว่ามีไหม มีครับตัวนึงครับ นี่ครับ หนึ่งตัว ไปต่อครับ มีกันนึงครับไปดูกันครับ ไป ไม่มีอะไรครับแห้วครับ น่าจะหมดตัวแล้วมั้ง ไปครับไปต่อครับ ไป โอ้โห เบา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  โอ้ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ เอฟเลยครับ ใหญ่มาก นี่ครับ ไป ใส่ถุง ในร่องข้างล่างครับ ใส่ร่อง ที่น้ำมันซึมลง ได้ผลครับเนี่ย แต่ร่องข้างล่างที่มัน ครับ โอ้สองตัว สองตัวครับเมื่อกี้ นี่ครับ ไป เดี๋ยวนี้ทิ้งไว้นี่ ก็จะถุงไปครับ เดี๋ยวนี้ทิ้งไว้นี่ครับไป เราจะ ถุงใส่กบไปครับ นี่หลังครับใส่ไว้ ไปดูนี่ครับ หลังนี้ มีไหม เงียบครับหลังนี้ หลังนี้ไม่มี เงียบเลยครับหลังนี้ ไป หลังต่อไปครับ ไป ดูหลังนี้ครับ ตายไม่มีอะไรครับ หมดตัวครับ แถบนี้ ไปเดี๋ยวไปดูแถบตรงนู้นกันครับ ครับดูกันครับ โอ้ นี่ครับ กบใหญ่ครับ ใหญ่ครับตัวนี้ นี่ครับ ตัวใหญ่ครับ กบใหญ่ครับ ตัวนี้ ซ้ำเก่าไม่ดีครับซ้ำเก่า หมดตัวครับ ต้องไม้ใหม่ครับ ไปนี่ครับ ไปกันต่อครับ ยามไปด้วยกันเรื่อยๆครับ อีกหลังนึงครับ ใส่ไว้ หลัง มีตัวหรือเปล่า ตัวนี้ฟาวครับไม่มีครับ ไป กันต่อครับ โอ้มีครับมี นี่ตัวนึงครับ นี่ครับ หนึ่งตัว ไปครับไปต่อเรื่อยๆครับ ไป โอ้ มีตัวน้อยตัวหนึ่งครับเนี่ยครับ ได้ตัวครับ ไปครับ ขึ้นตรงไหนได้เอ่ย ไปอยู่ข้างในนี่ครับ ไป เข้าไปเลยครับ ไป ทางกล้องไว้นี่ครับ ตัวหนึ่งครับเนี่ยครับ หนึ่งตัวครับ ไปครับ ไปครับ ไปเลยครับ นี่เป็น หนองเป็นสระทั้งสองฝั่งเลยครับ ไป ป่ากระถินครับ ไป ดูหลังนี้ครับ ไป มีหนึ่งตัวครับ แถบใหม่นี่ติดทุกเกือบทุกหลังครับ ไปครับ ทำเองครับเนี่ยครับมีตัวเป็นโดนครับ ไปครับไปต่อครับ ไปดูหลังนี้ครับ ติดกัน โอ้ มีสอง นี่ครับมีตัวเป็นโดนครับมีสองครับมีสองก็โดนสองครับ นี่ สองก็โดนสองครับ ไป เห็นอะไรเข้าก็ไม่รู้ นี่ครับ มีกบน้อยตัวนึงครับ ไป ดูหลังนู่นนี่ครับ ไปหลังนี้ย้อนแสงสักหน่อยครับ มีไหม โอ้ใส่ตัวครับ เดี๋ยวครับ ไป โอเคครับไป ครับเดี๋ยวน่าจะหลังสุดท้ายแล้วมั้ง ไม่รู้ว่าหลังสุดท้ายหรือเปล่าเดี๋ยวไปเช็ค แงบดูครับว่าครบหรือเปล่าไป โอเคครับ นี่ครับผลงานครับ10 กว่าตัวครับ ไม่รู้เท่าไหร่ครับ เยอะอยู่แล้วครับ นี่ครับ ไปโอเคครับ จะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับทีมงานสายล่าครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ